ไม่คิดเลยเนี่ยว่าแบบจะรับนัดพี่อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย พี่ก็มีดีนี่แหละค่ะหนูเลยรับนัดพี่
ตัวจริงพี่ไงพี่เท่ไหมเท่มาก
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้เหรอ
ใช้ได้แบบอุ้ยดูดีกว่าในรูปอีก
จริงเหรอหนูก็เหมือนกันดูดีกว่าในรูปเยอะ
ใช่ อุ้ยจริงเหรอคะเนี่ยขอบคุณ
น่ารักมากน่ารักจริง
ขอบคุณค่ะ
นี่พี่อยากแบบไปเที่ยวกับพี่อะไรเงี้ยพอไหวไหม
เอาไปสิคะไปดิคะไปเลยไหมคะ
แบบถ้าไปแบบว่าไปเมาไปอะไรเงี้ยแล้วแบบเสร็จไปค้างบ้านพี่อะไรเงี้ย
อุ้ย พี่คิดอะไรกับหนูแบบนั้นหรือเปล่าคะเนี่ย
เฮ้ยน้องใช่
เฮ้ย อุ้ยคือ
ไม่นอนค้างคือนอนคนละห้องบ้านพี่
โอ้ แบบนั้น
แล้วที่พี่แบบนะไปตามริมตลิ่งเงี้ยดูดกัญชากับพี่ฮะได้ไหม
ริมตลิ่งดูกัญชาเหรอ
ไม่จิบน้ำชาจิบน้ำชา
จิ้มน้ำชา ก็ได้อยู่ค่ะได้
ดูกันหน้าตาใสๆอะไรเงี้ยแบบเที่ยวผงเที่ยวผับไปเต้นพี่เพราะพี่เป็นคนชอบเต้นไง
อุ้ยน่าอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยสันทัดอะ
ถ้าหนูเต้นเป็นนะพี่จะพาไปเต้นเสียงอีสานหน่อย
อยากลองรับชมรับฟังดูไหม
ไอ้ร้องได้เหรอเนี่ย
นี่หนูจะพยายาม
ไม่คิดเลยเนี่ยว่าแบบจะรับนัดพี่อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย พี่ก็มีดีนี่แหละค่ะหนูเลยรับนัดพี่
ตัวจริงพี่ไงพี่เท่ไหมเท่มาก
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้เหรอ
ใช้ได้แบบอุ้ยดูดีกว่าในรูปอีก
จริงเหรอหนูก็เหมือนกันดูดีกว่าในรูปเยอะ
ใช่ อุ้ยจริงเหรอคะเนี่ยขอบคุณ
น่ารักมากน่ารักจริง
ขอบคุณค่ะ
นี่พี่อยากแบบไปเที่ยวกับพี่อะไรเงี้ยพอไหวไหม
เอาไปสิคะไปดิคะไปเลยไหมคะ
แบบถ้าไปแบบว่าไปเมาไปอะไรเงี้ยแล้วแบบเสร็จไปค้างบ้านพี่อะไรเงี้ย
อุ้ย พี่คิดอะไรกับหนูแบบนั้นหรือเปล่าคะเนี่ย
เฮ้ยน้องใช่
เฮ้ย อุ้ยคือ
ไม่นอนค้างคือนอนคนละห้องบ้านพี่
โอ้ แบบนั้น
แล้วที่พี่แบบนะไปตามริมตลิ่งเงี้ยดูดกัญชากับพี่ฮะได้ไหม
ริมตลิ่งดูกัญชาเหรอ
ไม่จิบน้ำชาจิบน้ำชา
จิ้มน้ำชา ก็ได้อยู่ค่ะได้
ดูกันหน้าตาใสๆอะไรเงี้ยแบบเที่ยวผงเที่ยวผับไปเต้นพี่เพราะพี่เป็นคนชอบเต้นไง
อุ้ยน่าอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยสันทัดอะ
ถ้าหนูเต้นเป็นนะพี่จะพาไปเต้นเสียงอีสานหน่อย
อยากลองรับชมรับฟังดูไหม
ไอ้ร้องได้เหรอเนี่ย
นี่หนูจะพยายาม